โอเค Day 2กับการที่มาล่าตัว main character แต่ฉันชอบตายในแบบ ก็สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยมาอยู่กันในช่อง ZoGill เจ้าเก่าเจ้าเดิม Oh my god คืออย่างที่อยากถามนะคะว่าอยากเจอ main character มากเลย เพราะว่า อย่างบ๊อบเบดอะปัญหาก็คือเราเข้ากิจกรรมไม่ทัน เพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้ฮิตแดแต่อีเตอร์เนี่ยเราฮิต เราอยากได้น่ารักน่ารักไงทุกคนอีอีตอนนี้เราต้องการเก็บตัวบันนี่ให้ได้ให้รอดก่อนไม่งั้นเราจะร้องไห้ขอบันถ้าบันนี่ได้อะจะดีมากทุกคน คือเรามาตั้งแต่วันแรกที่มีอีเวนต์เลยนะคะ จะบอกว่ามาเกือบไม่ทัน <laughs> อีเวนต์หมดวันไหนทุกคนช่วยบอกหน่อยได้ไหมป๊อปปี้ป๊อปปี้โรเจอร์ก็มาจ้า oh my god โอ้โห มาทั้งคู่ คู่แฝดกันเลยปะเนี่ย โอเค ซ่อนตรงนี้เนียนสุดสำหรับเราแล้วนะฮะ โอเค ป๊อปปี้ไปแล้ว ปั่นหมึกตุ้มตัวทีชาบางคนน่าจะชอบนะ แต่บางคนน่าจะไม่ชอบเพราะว่า stamina น้อยนะคะสำหรับเรานะคำแนะนำนะคะ main character ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นตัวสเปาเนาะเพราะว่ามันสามารถมาต้องเก็บให้ได้100เทเพื่อชิปด้วยเราชอบสายแบบสายฮิวอะเอาง่ายๆถ้าสายฮิวจะดีสำหรับเรานะคะ บางคนก็ไม่น่าจะชอบ บางคนน่าจะชอบ บางคนน่าจะไม่ชอบนะ ไม่อันนี้ไม่ได้อะไรนะคะ ไม่ได้ว่าอะไร โอเค เครื่องสุดท้ายก็ชอบอยู่ที่ฉันตลอดอ้าวเฮ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนมันเกือบตายแล้วนะ คืออยากถามมากเลยทุกคนเคยหัวร้อนกับร้าน Dandy ปะเราเคยหัวร้อนนะ กับร้าน Dandy อะเคยหัวร้อนแบบหัวร้อนมากหนึ่งหัวใจ ต้องอดทนเพื่อน ตอนแรกจะเล่นตัวคอสโมแต่มาคิดอีกทีเล่นตัวทีชาดีกว่า เอาเฮ้ย ไปเก็บเฉย ทุกคนคิดไหมว่าพี่เป็นสายเก็บน้ำหมึกหรือพี่เป็นสายเก็บ พี่เป็นสายสองอย่างเลย เนี่ย ตัวไข่ตัวนั้นอะพี่เก็บไปนานแล้ว มันก็ไม่พี่ โอ้ my god จะไปดูพวกนี้ก่อน ชุดแพทย์ แพทย์ เออ แพทย์ แพทย์ ใช่ แพทย์ ใครต้องการฉัน ใครตายไหมคะ เคใส่คอ โรเจอร์ เธอ ฉันว่าเธอควรชุบตัวเองได้แล้วนะ เธอควรใช้ได้แล้วนะ ถ้าเธอเป็นอย่างนั้นอะ ฉันพูดจริงอะ ตายแล้วหนึ่ง เคแต่ช่างเถอะ ผมไปแล้วจ้า เครื่องสุดท้ายก็อยู่ที่ฉันอีกเนาะ โอ้ my god เค ปัญหาได้เริ่มต้นขึ้น ใครก็ได้ช่วยล่อไปทางอื่นด้วยนะคะ อย่าล่อมาทางนี้ดิฉันขอร้อง ทูเดิลขโมย ขโมยกล่อง โอเค ขอบคุณไม่ล่อมาทางนี้ ทูเดิลก็วิ่งไวนะ ใจจริงก็ชอบตัววิ่งเร็วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ ถ้าทั้งวิ่งเร็ว ถ้าทั้งปั่นน้ำหมึกดีอ่ะจะชอบมาก คือชอบแบบชอบเลย เอ้าเฮ้ย ตายอีกแล้ว โอ้ ฟีนอย่าตายนะ ตอนแรกมากันหลายคนเลย เอาเถอะ อันนี้บทสนทนาใช่ไหมคะ มันก็จะมีบางทีใช่ไหม โอเค เล่น Dandy ตั้งนาน โอเค มีกันอยู่ 6 คนได้มั้ง โอเค ไปแล้ว2โอเค ต้า เราเหลือ2หัวใจนะคะ ฉันต้องการชุดแพทย์ กล่องยาเพื่อน โอเค จับตาม เฮ้ย What the hell What is this มาทำไม ไม่เข้าใจผม คือพี่เก็บ คือฉัน คือเราเก็บตัวยัตต้าจนไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วนะ นานๆทีจะเจอกล่องปฐมพยาบาล เสียงอะไรอะ เสียงนี้เป็นตั้งแต่คลิปก่อนแล้วนะคะ บอกไว้เลย ใครตายอีกแล้วน่ะ ถามจริง ตายอีกแล้วเหรอ โคตรเจ้า อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เหลือกันอยู่4คนนะดิ อ่า งั้นเดี๋ยว จะบ้าตาย โคตรเครียดอะตอนเนี้ย คือมันไม่มาตอนไหน มันมาตอนเนี้ย โอ้แล้วเพื่อนก็ขยันเนาะ คือประเด็นของมันนะคะ มันอยู่ที่ตรงนี้ นี่ เนี่ย ต้องมีใครสักคนล่อ โอ้ยจะร้องไห้ นี่จะร้องไห้ ติดปลั๊ก ฉันจะร้องไห้ คือไม่มาตอนไหนมันมาตอนเนี้ย แล้วด่านนี้ก็ไม่ได้ชอบไม่ได้เกลียดนะคะ แต่จะบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ชอบนะ โอ้ โอเค โอ้ my god จ้า มาทำไม จะร้องไห้ บางคำเป็นคำไม่สุภาพนะคะ ระวังด้วย โอ้เหลือกันอยู่4คนว่าแล้ว แดนดี้ขายกล่องปฐมพยาบาลได้ ขายกล่องปฐมพยาบาลให้ได้เถอะ ขอร้อง จะร้องไห้ พี่ คือฉันจะร้องไห้จริงๆทุกคน มันไม่มีกล่องปฐมพยาบาลให้จะร้องไห้ ปวดหัวเลย ถ่ายตั้งแต่ชั้นแรกตอนนี้ปาไป8 นาทีแล้ว โอเค หวังว่าไม่มีใครออกนะ โอ้คอสโม โอ้ ตรงนี้2เครื่องเลย งั้นก็หวานหมูดีครับ เพื่อฉลอง10 ซับนะคะ เราก็จะมีการถามคำถาม Q&A เนาะ ก็จะมาตอบในแดนดี้ ก็จะมาตอบในแบบในกาชาเลยเนาะ เพราะว่าเรายังทำแบบตัดต่อแบบ Q&A ไม่เป็นนะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็ต้องไปดูด้วยเพราะจำไม่ได้ โอเค ไปไปไป ตัว main character ตัวนั้นนะคะ ที่เรากำลังเก็บอยู่นะคะ มันก็จะมีความสามารถในการที่ทำให้ดอกไม้มันตามที่ต่างๆใช่ปะอ้าวเฮ้ย โอเค ไม่เป็นไร คนเรามีผิดพลาดกันได้ อีกเครื่องนึงอยู่ที่นี่ ก็จะบอกไว้นะคะว่า พี่อะไม่ได้เซียนถึงขั้นที่แบบไปถึงชั้นที่แบบชั้นสูงๆเลยอะคือไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะ แค่พอแบบพอถ่วงเพื่อนไปได้อะพี่ก็ชอบอยู่เครื่องสุดท้ายนะ ตัวกระต่ายมันน่าจะดีสำหรับพี่นะคะ แล้วทุกคนก็น่าจะเคยเล่นตัวกระต่ายในอีสเตอร์เนาะ ใช่ ไป go go ไป พี่เสียน้ำหมึกกับอะไรไปเยอะ ตัวกระต่ายตัวนี้แหละที่พี่อยากได้ โอ้โหเหลือ300เก็บอีกนานเลยทุกคน ทุกคนว่าพี่ควรจะทำยังไงในแบบอ้าวเฮ้ย เอาฟิน หายไป สรุปเอายังไงกันเนี่ย อ่ะ โอเค ทุกคนมีกันอยู่แบบหัวใจนะคะ เรากับทูเดิลเนาะ ก็จะความจริงอยากเล่นตัวคอสโมจริงๆแหละ โอ้ ตัวนั้นกำลังเก็บอยู่พอดีเลย ขอบคุณ มันจะเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะ ตึ๊บ ไป ว่าเอาเฮ้ย ลงมาทำไม ไม่ต้องการเก็บด้วยนะ วงเล็บแรงมาก ดวนดวนดวน ถ้าถูเดิลก็ขยันล่อเนาะ ทูเดิลถามจริง ล่อมาทำไม ไม่ตายก็บุญแค่ไหนแล้วทูเดิลเอาตาย ไปแล้วค่ะหนึ่ง ถ้าเราตายแล้วเราปิดคลิปไม่ต้องสงสัยนะ เราไม่ได้ปิด แต่แค่เราไปเล่นตีใหม่เฉยๆ อีอีเอาเฮ้ย โอเคขอบคุณมาก ครึ่งแรกเมื่อไหร่จะเสร็จ ถามจริง อยากให้เขาคือตัวที่มีคนติดทีมไว้อะคือคอสโมกับเพเปิลเราขอเรียกว่ามัน เราขอเรียกมันว่าหมาแล้วกัน คือมันดีด้วยไง กับสเปาเออใช่ สเปาควรมีไว้เลย โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง ต่อไปเครื่องนั้นนะคะ ต่อ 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 ไปเลย โอเค ก็จะรีบวิ่งมาเลยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย ตัวอะไรมันมา บ้า บ้ามาก กดวิ่งไม่ได้ บั๊กค่ะ ช่วยด้วย อ้าว เฮ้ย บั๊ก อันนี้บั๊กจริง เคเราคือความหวังสุดท้าย ความหวังสุดท้าย เร็ว เร็วกว่านี้ ไป นี่แหละเป้าหมาย อีกหลายเลย โอ้ my god โอ้ แล้วก็มีตัวดัก อย่าตาย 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 คือเดินไปแล้วหนึ่ง จะบ้าตายกับแดนนี่ พี่ชอบซูมตรงเนี้ย คือแบบมันฮาดี อ่ะ ไม่เชื่อดูนะ เจ็ด คือทำไมพี่ชอบซูม เพราะว่า ลงมาแล้วมันจะกางแขน คือแบบชอบ เนี่ยเห็นปะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เออ จริงๆ แอนิเมชันเขาก็ทำดีนะ ขอเรียกว่าแอนิเมชันการเดินอะไรต่างๆ นะคะ โอ้ ฟิน อันนี้ชั้นของอะไรอะ จำไม่ได้แล้วอะ มันชั้นของอะไรอะคะ มันเหมือนชั้นของวีอะ มันมีแต่สีเขียว โอ้ my god พูดปุ๊บ พูดปุ๊บมันยังไม่มา กระเป๋า โอ้ my god โอ้ my god ชั้น 6 ควรดับโชว์ main character ตัวที่สอง ไม่ดีหลายตัวแล้วนี่หวะ จะตายก็ตอนนี้แหละ โอ้ my god เดี๋ยวนะ ตอนนั้นเราเหลือ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอตัดไปอีกฉากหนึ่งเลยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ